สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสือได้เดินทางมาถึง River City เรียบร้อยแล้วครับ รีบจัด เพราะไม่เคยมาครับ เป็นครั้งแรกที่มากลัวหลง เดี๋ยวจะไปสำรวจรอบๆพื้นที่นะครับว่าท่าเรือเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในส่วนของห้าง เป็นศูนย์การค้านะครับ มีร้านกาแฟหรูๆหรือว่าจะเป็นส่วนของทางเข้าห้างครับ
เดี๋ยวผมไปเรียกพี่หมีมาเรียกมาคุยตรงนี้เลยเรียกพี่หมีแล้วก็มาเลย
แต่ท่าเรือที่เขาขึ้นเรือดินเนอร์อยู่ตรงไหนอะครับ
อ่าอยู่ตรงนี้ gate สองนะ River City
วันเดอร์ฟูนะครับ
อะไรนะครับมันชื่อ
River City ป่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
เข้าประตูไหนฮะ
อ่าประตูไหนก็ได้ครับ
อยู่ gate สอง
อ๋อ
อยู่ gate
ครับนี่ gate หนึ่ง
เกต
สอง
gate สอง
สอง
แต่พนักงานมาหกโมงเย็น
อยู่ด้านใน
อ๋อ แล้วตรงนี้เดินไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ต้องวัดอุณหภูมิครับ
ต้องวัดอุณหภูมิ
อ๋อได้
เข้าไปไหม
ถ่ายรูปได้
เข้าเข้าฮะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เป็นยูทูบเบอร์ของลุงพลป้าแตนครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะป้าแตนจะมา
อ๋อนี่ไง
วันนี้ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
ยูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์
River City นะ
เนี่ยฮะ
เนี่ยคนนี้เขาชื่น
ชื่อเรือวัน Wonderful เพลินปะ
ใช่ฮะ
คนนี้เขาชื่นชอบมาก
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
โอ้ยอยากฝากด้วยนะอยาก
มาตอนไหนมาตอนไหนมาหรือยัง
อ่า ตอนนี้อยู่โรงแรมอยู่ฮะ
อยากอยากนี่นี่เดี๋ยวโอ้ยวันเกิดผมพอดี
โอ้
อ๋อเหรอฮะ
แล้วทีเนี้ยอยากให้แกอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยแล้วก็
อ๋อดูในช่อง YouTube ผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดครับ
ครับแล้วก็จะอวยพรให้ผมหน่อยแล้วก็
<laughs> ได้ได้
แล้วก็แล้วก็ผมอยากถ่ายรูปลง TikTok เพราะว่าเวลาถ่ายรูปกับแกยอดไลค์เยอะมาก
ได้ได้ อ๋อฮะฮะ
โอ้ความฝันผมว่าจะไปถึงมุกดาหารเลยนะ
เนี่ยผมเลย <laughs> เนี่ยผมก็เลยมารอครับเนี่ย
โอ้ยชีวิต
เขามีงาน <laughs> เขามีงานของบริษัทอาหารเสริมอะฮะ
เอาแล้วมาตอนไหน มาตอนไหน
เขาบอกเนี่ยมาถึงนี่ประมาณห้าโมงครึ่งครับ
โอ้ยขวัญใจ
เขาชอบมาเนี่ยเขา
<laughs>
วันเกิดผม
เช้าเขาเมื่อกี้เขามาคุยกี้เขามาคุยกับผมอยู่เรื่องว่าลุงพลป้าแตนจะมาผมบอกเหรอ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 
วันเกิด
อ๋อ
เนี่ยคนนี้ชอบมาก
<laughs> เดี๋ยวเดินไปสำรวจดู
โอเคครับผมเดินได้เลยครับผม
ครับครับ เจอ เอฟ ซี ลุงพลพอดีนะครับ ตื่นเต้นดีใจใหญ่เลย บอกว่าลุงจะมานะครับ เดี๋ยวมาเดินสำรวจดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ทางขึ้นเรือ โอ้โห เป็นสถานที่ที่สวยงามมากเลยครับ โอ้โห ตอนเย็นน่าจะเห็นไฟแสงสีสวยงามนะครับ โห อยู่ดีมากครับ อยู่ดีมาก อื้อหือ บรรยากาศตอนเย็นนี่คงจะแบบโรแมนติกสุดๆนะครับ นะครับ บรรยากาศ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของ ห้างไอคอนสยามนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ห้างไอคอนสยามนะครับ แล้วก็มีโรงแรม ใหญ่มีคอนโดหรูอยู่นะครับ โอเคครับ เราถือว่าได้มาเห็นสถานที่แล้วเนาะ River City นะครับ เดี๋ยวสัก ประมาณห้าโมง เสือพาไปจะไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถนอมแบตเอาไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามเสือพาไปครับ